โอเคครับผมก็าอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iBo x อกในในวันนี้นะครับผมก็จะมาทํคชิปลงทุนอีกแล้วนะครับซึ่ง E p พีที่แล้วเนี่ยผลตอบรับคือดีมากเลยนะครับก็เลยมาทําต่อนะชิปนี้ผมตั้งเป้าไว้ไม่เกิน5 0,000บางคนก็อาจจะตกใจเฮ้ยพี่มันเป็นไปได้เหรอพี่ลงทุนแค่50,000เองเนี่ยนะเออผมจะบอกว่ารถคันนี้ผมได้มาฟรีนะครับซึ่งถามว่าได้มายังไงก็อันนี้เลยเห็นบ้าทุกคนทุกคนเห็นคำว่า watch and get free ป้ นั่นแหละคือเรากดปุ๊บมันจะมีโฆษณาขึ้นแล้วเราก็จะได้รถเวใช่นะครับได้ฟรีเลยนะครับทุกคนโอเคมาดูซิว่าผมเนี่ยจะแต่งรถคันนี้แล้วก็หมดสติ๊กเกอร์ไปเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิมนะผมจะเร่งความเร็วตอนแต่งรถเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาที่ข้ามไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันเลย She's got some nice long hair And you know that she's a bad chick All the boys stare, can't help it It's a habit, clothes that she wears Short skirt and a jacket I just wanna get her all alone On a mattress, I just wanna have it I just gotta have it Rumors all around say Her body is fantastic All natural, not a piece of fur is plastic, head to her toes Yeah, they say that she's a She Yeah, those whispers all around say She has a reputation, don't believe it Till I see it, so I want a demonstration, and I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke She likes to keep the me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coffin. She likes to keep the party going. These boobas got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. You look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends. Cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot. They say she's too cold. She came from nobody really knows. They say she looks young, but since she acts old, from everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes, and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. She got bad intentions. She got a body like a golden. she likes to keep the boat. Me lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coffin. She likes to keep the party going. These windows got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. คนคือผมตกใจมากเลยตอนแรกผมมีอยู่800,000ใช่ปะ่ะใช่หรือมั้งตอนแรกมีเท่าไหร่วะโอเคครับทุกคนตอนแรกผมมีอยู่690,000ใช่ไหมเออ680,000เลย690,000เนี่ยผมจะไม่ได้ลนะแต่ผมตกใจมากเลยว่าทําไมมันเหลือ400,000ลองคิดไปคิดมาทีหนึ่งอ๋อผมซื้อเครื่องไปนี่ว่าก็ดูให้ผมซื้อไปเครื่อง25,000 เดี๋ยวผมจะนับเลขทุท่นก่อนว่าพวกเครื่องนี้มันจะหมดไปเท่าไหร่อันนี้5,000 5,000าพันหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหมื่นแล้วก็2องแสนหกหมื่นแล้วก็โอ้โห2องแสนแปดอืมก็หมดหมดกับการซื้อเครื่องไป2องแสนกว่าเลยนะทุกคนเงินหลักหมื่นเรามีเท่าไหร่วะตอนแรกมีอยู่เอ่าแปดหมื่นใช่ป่ะเอาแค่เฉพาะค่าสติกเกอร์นะครับทุกคนผมจะไม่นับค่าเครื่องนะแผ่นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ร้อยหนึ่งตัวหนังสืออัลพันฑ์อัลพันฑ์เนาะผมว่าเมื่อกี้อันอ่ะแปดอันนะครับแปดอันก จะเกินไม่น่าเกิน80,000เออเอาเป็นว่าคลิปนี้ลงทุนไม่เกิน80,000เออนะผมว่าไม่เกินแปดหมื่นจริง,รงๆอ่ะถ้าเอาแค่ค่าสติกเกอร์ครับทุกคนเพราะว่าสติกเกอร์ผมใช้แค่29อันเองแต่ละอันมันก็ไม่เกิน2000นอ่ะบางอันก็อันละร้อยด้วยซ้ํา ไปประมาณสักแต่ถ้าเอาแค่ค่าสติกเกอร์นะผมว่ามไม่น่าจะเกินคือถ้ารวมทั้งหมดอะมันหมดไป2อ0 0สนเว้ยประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าเอาแค่ค่าสติกเกอร์อะผมว่าน่าจะประมาณ6 7เจ็ดแปดหมื่นอะไรประมาณนี้แหละเออไม่เกินนี้หรอกอัปเดตใหม่นี้ผมไม่ชอบเลยวะทุกคนมันแบบมองอยากว่ะแต่ก็พอมองเห็นอยู่นะครับก็ข้างหน้าครับจะเป็นอาคาร์บอนคาร์บอนอีกแล้วแล้วก็แต่งมุ่วมูออกไปนะครับทุกคนดูดีส่วนด้านข้างก็จะเป็นลายไฟนะครับนี่แล้วก็มีการไล่เฉดสีเหลืองจากข้างหลังนะครับ ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะแต่หมวแด้วล้อสีเขียวมันแบบเออมันดูแปลกๆดีนะครับผมก็ใส่ไปงั้นแหละก็ใบทะเบียนนะครับอ่ามองควยอะไร <c oughs> ไม่รู้เขียนไปทําไมนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับการลงทุนของเราเอาแค่เฉพาะค่าสติกเกอร์ก็ประมาณ6กถึงแปดหมื่นไม่เกินนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันขายสัก5้าแสนก็คุ้มแล้วเดี๋ยวผมจะขายสักล้านหนึ่งแล้วดูดิม่นจะขายออกไหมถ้าขายไม่ออกก็ขายแค่ห้าแสนพอเฮ้ยมีคนขับรถเหมือนเราด้วยอลาวลเพื <c oughs> ่อนอยู่ไหมอยู่ไหม คนนี้เขาไม่ได้แต่งเครื่องด้วยนะครับน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ไปเดี๋ยวเราไปขายรถกันเลยโอ้หมีคนขายเยอะอยู่นันเนี่ยขายหมื่นห้ายังขายไม่ออกเลยหรอหมื่นห้ายังขายไม่ออกเหรอทุกคนดูดิผมลืมเปลี่ยนชื่อไอดีว่ะทุกคนเขาจะจําผมได้ปะวะไม่น่ามีใครจําได้หรอกหมื่นห้าอ๋ออันนี้ล้านหนึ่งโอ้โหสี่สิบล้านโอ้ยมึงแบบไม่มีใครเขาซื้อล็อกสี่สิบล้านอ่ะไม่มีใครซื้อรถผมเลยหรอรอแล้วเลยนะเว้ยไอทำไมรอบมันไม่ตัดวะนี่ดิรอบไม่ตัดมีใครซื้อป่ะซื้อไม่นาย ไม่เคยซื้อเลยอ่ะดูดีดูดีขนาดรถหมื่นเขายังขายไม่ออกอ่ะแล้วรถเราจะเป็นเหลืออะไรอ่ะทุกคนเขาเป็นชื่อก่อนแล้วกันไอนาฮีแล้วกันชื่อแม่งโคตรอัปมงคลเลยมาจะไปเซิฟอังกฤษอังกฤษมีคนเล่นอยู่สองพันเลยหรอไม่ธรรมดาเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเซิฟต่างประเทศอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านแค่ล้านเดียวเอง ฝรั่งเห็นฝรั่งงงอ่ะเอ้ยนี่มันล้ออะไรวะไม่เห็นรู้จักเลยเฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหเท่ลายบิ๊กจูเท่จัดโอ้โหเข้าใจแล้วว่าการหาเงินนี่มันยากขนาดไหนว่าน่าจะขายไม่ออกแน่เลยหวานแบบว่าต่ไกลเลยขนนั้นว่ามันขายไม่ออกแน่เลยว่ะเดี๋ยวเราเอาไปขายห้าแสนแล้วกันเอาแบบกำไรนิดหน่อยห้าแสนอ่ะโอ้โหเซฟไทยเขาเล่นหกพันคนอ่ะอันนี้โน่หนึ่งของเกมนี้หรือเปล่าครับไม่ธรรมดาเนี่ยเซฟไทยอ่ะอ่ะผมเอาไปขายห้าแสนแล้วกัน คลิปนี้กําไรน้อยวะ่ะจะไม่ป็นไายนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่คนแบบไม่ค่อยต้องการกันเขาก็เลยไม่ซื้อเป็น7 5ดหดีกว่า7จ็ดแสนห้าดีกว่าเจ็ดแสนห้าครับเจ็ดแสนห้าไม่มีใครซื้อจริงหรอเรียบร้อยครับทุกคนคลิปนี้เฟลนะครับน่าจะขายไม่ออกถ้าขายแบบตัดราคาคนอื่นไปเลยขาย1นึ่งแสนนี่ขายไปเลยหนึ่งแสนไม่เอากําไรวิษแต่งขนาดนี้แสนหนึ่งเลยนะถ้าผมไม่แต่งเครื่องอะ่ะคุ้มแต่ถ้าผมแต่งเครื่องอะ่ะไม่คุ้มแตนหนึ่งเองโอ้โห ดีนะมันยืนมั้งแสนหนึ่งเองนี่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแสนหนึ่งถ้าผมไม่แต่งเครื่องอะคุ้มนะเว้ยแต่ถ้าผมแบบแต่งเครื่องมันก็เลยไม่คุ้มไงเออเดี๋ยวรอบหน้าผมไม่แต่งเครื่องละเขาไปแต่งใส่กันเองก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นการังการทำคลิปของผมตัวไปคลิปนี้ไายบาสสวัสดีครับไม่คุ้มเลยไม่น่าซื้อเครื่องเลยครับทุกคนคลิปนี้